สวัสดีครับ กับผมนายซีจังนักธุรกิจไฮไลท์เน็ตเวิร์กนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตผลิตภัณฑ์ของเราที่ชื่อว่า Herbal Wave เห็นไหมเอ่ย เป็นน้ำผลไม้ผสมสมุนไพรจากบริษัทไฮไลท์เน็ตเวิร์กนะครับ ตามสรรพคุณเขาบอกว่าสามารถกำจัดสารพิษได้ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ขั้นตอนการสาธิตนะครับ ผมจะให้ ยาใส่แผลตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเบตาดีน เป็นตัวแทนของสารพิษในร่างกายนะครับ เพราะเขาบอกว่า เป็นยาที่ใช้ภายนอก แล้วก็ห้ามรับประทานด้วย ก็ไม่ชัดแน่ ครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถกำจัดสารพิษได้จริงอย่างที่บอกไว้จริงหรือเปล่า ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะใส่น้ำลงไปในแก้ว แก้วเปล่านะครับ ใบหนึ่ง ประมาณ ครึ่งแก้วแล้วกัน ต่อมาผมจะลองหยดเบตาดีนลงไปนะครับ ครับ จะเห็นได้ว่าน้ำในแก้วใบนี้ จะเป็นสีส้มน้ำตาลนะครับนิ้วแดง จะเป็นสีน้ำตาล ออกส้มๆนะครับ ถ้าผมลองหยด Herbal Wave ลงไปสัก สองสาม หยดนะครับ ผมเทมาจากขวดนี้นะ ผมเทลงมานิดนึง แล้วผมลองเดี๋ยวผมลองหยดลงไปสัก หยด สองหยดนะ มาดูที่เกิดอะไรขึ้น ปิ้ง อุ๊ยมันน่าตื่นเต้นมากเลยครับ น้ำเนี่ยจากที่ผมหยดเบตาดีนลงไปกลับใสขึ้น แต่หลายคนคงสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เจ้า Herbal Wave เนี่ย ถ้าเกิดเรากินอยู่เป็นประจำต่อเนื่องทุกวัน แล้วเกิดวันหนึ่งเราลืมกินนะ จะมีผลอะไรไหม เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูสมมุติ ผมลองเทออกไป แล้วผมก็ จะใส่น้ำลงไปเหมือนเดิมนะ แล้วผมลองหยดเจ้าเบตาดีนเนี่ยลงไปเหมือนเดิม มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผม คนนะครับ น้ำก็ยังใสเหมือนเดิม นี่แค่สองหยดเองนะ อาจจะบอกได้ว่าถ้าคุณสมบัติของ Herbal Wave เนี่ย มีคุณสมบัติในการเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้ ถ้าเกิดว่าเรากินเราเรากิน Herbal Wave ไปต่อเนื่องแล้วเราลืมกินสักวันหนึ่งเนี่ยครับ เจ้า Herbal Wave เนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ ช่วยเคลือบกระเพาะช่วยเคลือบลำไส้คอยดักจับสิ่งที่เป็นสารพิษให้คุณอยู่ น่าทึ่งใช่ไหมครับ นั้นลองดูแก้วนี้ เป็นแก้วที่ผมได้เทน้ำไปเมื่อกี้เนี่ย ผมหยดแค่สองหยดนะแล้วผมลองเอาเบตาดีนเนี่ยหยดลงไปอีก ดูซิว่าจะใส่เหมือนเดิมไหม ผลที่ได้คือก็ยังใส่เหมือนเดิมครับ ไม่พอใจครับเอาอีกสักสองหยด น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท Highlife Network ที่ชื่อ Herbal Wave ตัวเนี้ย มีประสิทธิภาพจริงๆ ตามที่เขาได้ระบุแล้วก็อ้างไว้ ในเรื่องของประสิทธิภาพ ขอบคุณที่รับชมครับ